สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา สาธุ อิปาติปฏิปหายะสัพพะสัมปติติยาสัพพะทุกขาวินาศยปริตังโภธมังคลัง อิปาติปฏิปหายะสัพพะสัมปติติยาสัพพะปายะวินาศยปริตังโภธมังคลัง อิปาติปฏิปหายะสัพพะสัมปติติยาสัพพะโรคาวินาศยปริตังโภธมังคลัง
ตังปนันตุสเกกาเมจรูเปกิริสิขรตเตจันตลิเกวิมาเน ทิเปรเทจักขามเมตารุวนังคาเนเคหะวตุมหิเขเต ภุมมาจันยันโยเทวาชาลทรวิชาเมยคากันตปนาคา ติทันตาสันติเก นะมุนิวะระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโล อายัมปทันตา ธรรมสวนกาโล อายัมปทันตา พุทธังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิธัมมัง คัจฉามิตติยัมปิสังฆังนังคัจฉา มิ มราคาโต สว่างวะโพโต อโตวิมุตโตมาลาสปาสา โอชยันโตปาเปเอวังสมตังวินัยยังพุทธังวรันตังศิรสามา
โปปฏิเลสเกตาสันโตสยังสันติวิโยตโตจัสวะคา มังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิ มเทระเกติงตันเตสสะเตเตเตติโหตุสัพพันตรายาจวินาศเมตุ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมพุทธเปโตเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจนิวาโตจตันตุสาคาสาเอตัมมังคลมุตตมังมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมตปะ
โสติวา
ปาทังติตันเตสังมังคลมุตตมังปิยามุนีสมา
สังมัง มัน
นะเตนะธัมเมนะสมาธิ
นา
เตนะสมโมนะเวสติสังติธัมเมรัตนังปณิตังเอตังปราณิยัมปิสังเฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุปาติโหตุเยสุปโยตามนัสสะ สีลมิตามิโนโคตนะสาสนัมมิเตปฏิปทาปตังวิภาชา ตันตะปโรกัสมิงมานะสัพพะวะเยอปริมาณังโก ติกาวิสุเปสนาปิตุนามาตาเวตสารกาย จรณสัมปันนังมหันตังเอตสาระตังเอตจรณสัมปันนังพุทธัง ภาวะโคตมันติ ตุเต อุปจิตวานิโรสันติเตสังอุปัสสโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตวานิโรสันติเตสังอุปัสสโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตวานิโรสันติเตสังอุปัสสโมสุโข จัตตา ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
คุณหลวงพ่อ พระครูอัครธรรมวิจารณ์ แล้วก็คณะสงฆ์ ทุกรูป เอาเจริญพรพี่น้อง ญาติโยม มงคลธรรมวัฒน์ หรือว่าหลวงพ่อพระครูพัฒนากิจวิมล หลวงพ่อจันทร์เฮา เพื่อเป็นร่องรอย ของ บรรพชนว่าได้ เนื่องจากท่าน มหาวิมานกันตสีโล มาดำรง ตำแหน่ง ในการเป็นเจ้าอาวาส ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด ซึ่งก็ได้ ดำเนินการ ดูแล วัดวาศาสนาด้วยความ เรียบร้อย ในที่นี้ พระเดชพระคุณซึ่งเป็น บุรพาจารย์ที่ให้ ชีวิต ให้วิญญาณของเจ้าอาวาส องค์ปัจจุบัน ที่จริงก็ เจ้าอาวาสก็บ่แม่นคนกับที่ แต่มาดีต่างหม่อง บ่แม่นคนกับที่มาดีต่างหม่องนะ ปกติเพิ่นก็พื้นเพอำนาจเจริญ บ้านนาผือ เบื้องแรกสมัยก่อน ก่อนจะมา เป็น ลูกศิษย์ของหลวงพ่อ มงคลธรรมวัฒน์ จุดมุ่งหมายบวช เพื่ออุทิศกุศลให้โยมพ่อ โยมพ่อที่ล่วงลับ พอดีบวชเข้ามาแล้วศรัทธาอันแรงกล้า ใน ร่มกาสาวพัสตร์ก็เลยมีความ หลายๆมหาที่มาลำช่วยปฏิบัติหน้าที่สอนบาลี สืบทอดหลวงพ่อ ช่วงนั้นก็แข็งแรงดีอยู่ ช่วงมหาวิมานมาอยู่ประโยคหนึ่งประโยคสองประโยคสาม โดยท่านก็สอบด้วยความ ตั้งใจ สม หลวงพ่อได้ลูกศิษย์ ก้นกุฏิ ลูกศิษย์รุ่นสุดท้ายท่านมหาวิมาน อาตมาก็มาไว้เพื่อเป็น หลักฐานของวัดวาศาสนา หลังจาก สอบประโยคสามประโยคสี่เสร็จประโยคห้าไปกรุงเทพ กรุงเทพท่านมหาพุทธ มหาพุทธเดี๋ยวนี้สงสัยอยู่ วังน้อย ทราบข่าวว่าอยู่วังน้อย คนบ้านเดียวกันนาผือ มาดำรงตำแหน่ง ในการ ดูแลวัดวาศาสนาก็รู้สึกว่ารุ่งเรืองดี ด้วยความกตัญญูกตเวที ที่บ่ลืม บุคคลคือบุพการีผู้ทำคุณไปก่อน ปกติหลวงพ่อนี่ก็ เป็นบุคคลที่ ส่งเสริมทางด้านบาลีทางด้าน ปริยัติ ทางด้าน สามัญ ซึ่งลูกศิษย์หลายๆท่านที่มาอยู่ในร่ม โอวาทของหลวงพ่อ มงคลธรรมวัฒน์ ก็หลายท่านได้ทำหน้าที่ราชการหลายท่านได้ทำคุณงามความดีเกี่ยวกับทางด้านพระศาสนา องค์หนึ่งก็ท่านมหาดุสิต ที่อยู่สหรัฐอเมริกา แต่ว่าช่วงนี้ก็ทราบข่าวทางสหรัฐก็ มีปัญหา แต่ว่าก็อยู่กินอย่างไร บ่ได้ โทรหากันเลย ท่านมหาจอย บ้านปอลมบ้าน หนองคู ดังนั้นการที่เฮามาดำลึกนึกถึงคุณงามความดีบุพการี คือบุคคลผู้ที่ ควร บูชา ปูชานังเอตัมมังคลมุตตมัง บุคคลควรบูชาก็หลายๆท่าน ที่ควรยกย่องญาติโยมก็ดี ผู้ที่มาจำศีล ถือศีล ถือศีลกินเพล บ่กินแลง หลายๆท่าน หลวงพ่อพระครู หลวงพ่อมงคลธรรมวัฒน์ ท่านก็เคยไปอยู่หลายหม่อง อยู่วัดหลวง พิบูลมังสาหารก็ไปอยู่ วัดปทุมมาลัยหลวงพ่อเจ้าคุณ เมธีรัตโนบล ก็เคยรู้กิตติศัพท์ ของพระเดชพระคุณเพิ่นเคยเล่าให้ฟัง ดังนั้นบุคคลเช่นนี้เพิ่นว่า เป็นบุคคลดีทางวัดวาศาสนา ก็ขอให้ญาติโยมได้ภูมิอกภูมิใจว่าเฮามีของดี มีของดีถ้าเฮาบ่บูชา มันก็บ่เกิดความขลัง ถ้ามีความบูชาด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดีด้วยวาจามาพร้อมมาเพียงกัน จัดกิจกรรม ในวันรำลึกนึกถึงที่วันหลวงพ่อได้สิ้นลมหายใจจากพี่จากน้อง ซึ่งมีการรำลึกนึกถึงตั้งแต่ หาหนึ่งจนถึงหาเจ็ดปัจจุบัน ฉะนั้นเฮาทำเช่นนี้ก็ถือว่ายกย่องคุณงามความดียกย่อง ลายมือวัดวาศาสนาร่วมกัน ญาติโยมได้มาร่วมก็ถือว่าเป็นบุคคลผู้หนึ่ง ที่เป็นบุคคลดี ที่มีศรัทธา ในคุณงามความดีของหลวงพ่อ ดังนั้นบุญกุศล ทั้งหลายทั้งปวง จงสำเร็จ แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อมงคลธรรมวัฒน์ และบุญกุศลอีกประการหนึ่ง ขอให้อำนวยอวยพร ญาติโยมพี่น้องชาว บ้านทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วมจงเจริญงอกงามด้วย ความอยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ ภัตตาหาร และบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ที่ละโลกนี้ไปแล้ว สิ้นไปแล้วนั้นเทอญ